แต่ถ้าสุดๆแล้วเราดวงดีมากเรามีแต้มบุญสุดนะ เราจะได้ Dark Titan Dragon ไปครอบครองสำหรับกล่องดำนะคะ ก็คือ
<laughs>
สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะ เรามาถึงกิจกรรม หรือว่าอีเวนท์ที่สองแล้วนะสำหรับตัวอีเวนต์นี้เลย ในแผ่นไม่ใช่ เมื่อเช้าเพิ่งลงอันนี้ไปนะคะ อ๋อไม่ใช่เมื่อเช้าเมื่อเที่ยงด้วย โอเค อยู่ในส่วนที่เป็นอีเวนต์รวมนะคะ Dusk and Dawn ก็คือเป็น ฝั่งความมืดกับแสงสว่างนั่นเอง คือช่วงเวลากลางคืนแล้วก็กลางวัน นั่นเองนะคะ พบค่ำกับตอนรุ่นรุ่งอรุณใช่ ตอนนี้อยู่ในอีเวนท์ที่สองนะคะ ที่ชื่อว่า อ่ะ เราไปดูชื่อไซเล่นไปแล้วด้วย จากที่ผ่านมานะคะ ที่แบบที่กดผ่านมา เป็นแบบด่าน puzzle ค่ะ แล้วก็มีของรางวัลตามสายพานอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีรางวัลที่เป็น เหมือนสายฟ้าแบบ ก่อนหน้านี้เนาะ ก็คือบอกว่ามีมังกรอะไรบ้าง หลักๆก็ดูได้จากตรงนี้ได้ ว่า อ่ะ ตัวที่ได้นะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในสายพานสามอันนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูภาพรวมก่อนนะคะ ก็มี อีเวนต์นี้ก็คือกับอีเวนต์ที่เดินเส้นๆมาตอนกลางวันที่ทรายลงนะคะ กับอันนี้มันจะมีกล่องสองแบบนะคะ ก็คือเอ่อเป็นกล่องสีดำแบบนี้กับกล่องสีเหลืองแบบนี้นะคะ ก็คือด้านอ่ากลางคืนกับกลางวันเนี่ยแหละ คราวนี้มันก็จะมีของที่ข้างในต่างกัน ก็คือเช่นแบบว่ากดเปิดมาเราจะได้อะไรระหว่างที่เป็นมังกรไททันก็คือ Dark Titan นะคะ แล้วก็ตัว H ไหมหรือว่าอ่า Choice เป็นแบบว่าเออเป็นมังกร L ที่อยู่ในความอ่าธาตุธาตุความมืดธาตุ Dark นะคะ หรือว่าจะได้ของแบบที่เป็นแบบอาหารอ่าแล้วก็อ่าส่วนของ Light เนี่ยก็คือได้ Light Titan Dragon นะคะ แล้วก็มังกรฝั่ง H ก็จะเป็นฝั่งแบบที่มีองค์ประกอบของพวกธาตุพวกแสงสว่างทั้งหลายแหละ แล้วก็รองลงมาก็เป็น L element นะคะ แล้วก็รองลงมาสุดๆเลยก็ได้อาหารซึ่งทรายเกลือไปเรียบร้อยจากเอ่อเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่เล่นเกมมาแล้วก็แบบโอ้ได้สองกล่องแต่ก็คือได้แต่อาหารแต่ไม่เป็นไรเอาอาหารมาเลี้ยงน้องมังกรก็ได้ค่ะโอเค เราไปดูรางวัลนะคะ ก่อนหน้านี้มันจะมีสายไฟเขาเรียกอะไรนะสายฟ้า ผ่าลงมาแหละว่ามีมังกรอะไรบ้างที่ที่เราจะได้ในอีเวนต์นี้นะคะ หลักๆเราเจอตัวมังกรอันนี้นะคะชื่อวูวูพายนะน่าจะออกเสียงถูกไม่แน่ใจ เอาว่าถ้าออกเสียงผิดก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะ ชื่อมันค่อนข้างซับซ้อนมากในเกมนี้ค่ะวูพาย Dragon นะคะ เป็น Rarity L Element สี่ธาตุ Light Electric Pure แล้วก็ Ice อันนี้ทรายเจอตัวตอนนั้นมันตัวใหญ่มาก เพราะว่าไปเล่นในมังกรที่แบบช่วยน้องมังกรอะถ้าใครดูคลิปที่เป็นเราไปช่วยมังกรครั้งแรกนะคะ แบบเกณฑ์มังกรทั้งอำเภอเพื่อแบบเพื่อเธอคนเดียวก็คือมังกรอ่าตัว Equinox นั่นเองทรายเจอตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะคะ คือจะขวางทางเอาไว้ ใช่แล้วก็คือแบบนี่แหละเป็นเหมือนแมวประมาณนั้น โอเค แล้วก็ทรายแบบจริงๆจะย้อนให้ดูว่ามันมีสายฟ้าแบบผ่าลงมาเนาะ ก็จะมีตัว Light Titan ด้วยนะ แต่เป็น off นะ อันนี้คือ off แล้วก็มี Wind Lord Wind Lord นี่ก็คือเป็น Rarity E นะคะ ซึ่งอยู่ใน Element อ่า Light Wind แล้วก็ Metal นะคะสามธาตุ ต่อไปก็จะมีฟ้าผ่าที่อยู่ใน ก่อนหน้านี้อันนึง อ๋อ ใช่แล้วนี่สีสวย Golden Light Dragon นะคะ Rarity L Element สี่ธาตุค่ะ อยู่ใน Light Pure แล้วก็ War Nature นะคะ อันนี้ก็สวยเลย เป็นมังกรในทำไมตกดีเดี๋ยวนะ อันนี้ Light ก็คือเป็นฝั่งสว่างแหละ ก็คือจะ Light อะเนาะ แต่เป็น Golden Light อะไรอย่างงี้นะคะ โอเค จริงๆเป็นมังกรแวมไพร์เหรอ ก็เลยแบบ เป็นตระกูลแวมไพร์หรือเปล่า มันมีหน้าอกที่แบบเป็นเหมือนมังกรแวมไพร์อยู่ตรงหน้าอกนะ ถ้าไททันเขาจะมี ตรงที่เป็นหน้าอกตัวตัวที เนี่ยตรงเนี้ย แต่อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของมังกรที่ มีเชื้อสายแวมไพร์มากำเนิดหรือเปล่าเนี่ย ตรงเนี้ย อกตรงเนี้ย โอเค ใครรู้มาบอกหน่อยนะ ใช่ไหม เราจำแบบเราไม่เคยมีมังกรนั้นไง เห็นแวบๆแวบๆแล้วก็ไม่เคยได้มังกรแบบสายเชื้อสายแวมไพร์กับไททันมาครอบครองเลยนะคะ ก็เลยยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ โอเค เรามาดูในส่วนของกล่องที่ทรายได้เกลือไปแล้วนะคะ แต่จริงๆแล้ว Light Chest นะคะ ตัวหีบสีทองที่เป็นเขาเนี่ย เขาจะมีมังกรที่อยู่ใน ส่วนของ Light Side นะคะ หรือว่าแบบเนี่ยเห็นป้าว่ามันอยู่ในด้านแสงสว่างหมดเลย มีองค์ประกอบของด้านแสงสว่างอยู่แบบเยอะมากทุกอันเลย แต่ก็คือประมาณนี้นะคะที่แจก แต่ว่าเกลือสุดๆทรายก็ได้อาหารมา หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน นะคะ โอเค คือเกลือตั้งแต่แรก ส่วน Dark Chest นะคะ กล่องความมืดมันก็จะมีส่วนประกอบของ Dark Element นะคะ ก็คือธาตุความมืดอยู่ในตัวที่แจกด้วยนะคะ อุ๊ย อันนี้แปลกอ่ะ นี่นี่มังกรอันนี้คือ Fake Entrance Dragon ก็แปลกดีอะ <laughs> เป็นมังกรที่แบบเป็นประตูอะแต่ไม่เป็นตัวแบบยาวๆเหมือนที่เราเห็น แบบเหมือนแบบหลอกให้เข้าประตูเป็นแบบเฟกแบบแบบเหมือนลวงให้แบบเข้าไปโดนกินอะไรประมาณนี้นะคะทรายก็ได้อาหารอีกแล้วในกล่องแรกนะคะ ก็คือนี่เลยแบบได้หมื่น แบบหนึ่งแสนหกเหมือนกัน สุดๆแล้วนะคะใน Dark Chest เนี่ย Random Reward อะถ้าใจแบบเขาเรียกอะไร ถ้าสุดๆแล้วเราดวงดีมาก เรามีแต้มบุญสุดนะ เราจะได้ Dark Titan Dragon ไปครอบครองสำหรับกล่องดำนะคะ ก็คือ Element สี่ธาตุคือ Dark War Ice แล้วก็ Metal นะ แล้วก็มี skill ส่วนตัวด้วย แล้วก็มีการที่แบบกางโล่ของเขาแหละ skill ส่วนตัวคือการแบบ โดนโจมตีครั้งแรกเนี่ยจะมีเกราะหุ้มในส่วนของเลือดไว้นะคะ ยังยังไม่โดนตีเข้าเลือดตัวเองครั้งแรก อันเนี้ยที่รู้เพราะว่าทรายอ่ะ เคยมีฝั่งตรงข้ามไปสู้ arena แล้วเขาใช้ตัวไททันแล้วแบบโอ้โห ตีไม่เข้าเลยรอบแรกคือมีเกราะมาหุ้มเลือดเอาไว้นะคะ โอเค เราไปที่ Light แป๊บนึงตะกี้ยังไม่ได้พูดถึงมังกรตัวที่ สุดๆแล้วของกล่องนี้นะคะ ก็คือ Light Titan Dragon นะคะ เป็นมังกรด้านตรงข้ามกับด้านมืดก็ต้องมีด้านสว่างถูกไหมมันก็จะเป็นมังกรที่อยู่ในด้าน แสงสว่างนั่นเองก็คือแบบอารมณ์แบบเทวดาอะไรเงี้ยมีปีกเห็นไหมการดีไซน์มังกรของเขาว่าสีขาวสีทองให้ความรู้สึกว่าเราแบบอยู่ในด้านความสว่างแบบด้านด้านสว่างด้านคนดีที่แท้ true อะไรเงี้ยนะคะ ก็มี skill เป็นของตัวเองเหมือนกันก็คือเป็นของไททันเนาะ skill ที่ว่านี้ก็คือการไอ้นี่แหละเป็นเกราะนะคะที่กำบังไม่ให้โดนตีเลือดของตัวเอง แล้วก็ element สี่ธาตุอยู่ Light Electric Flame แล้วก็ Nature นะ เป็น L คราวนี้กล่องนี้ก็ยังมีลุ้นนะคะ High Priest Dragon ที่ทรายเคยได้ด้วยนะคะ อันนี้เคยได้เมื่อสมัย Heroic Red ช่วงแรกๆเลย อันนี้สี่ธาตุอันนี้แบบมีโอกาสได้ด้วยนะ ลองไปดูค่ะ High Priest เนี่ยเป็น Rarity H นะคะ Element อยู่ใน Light Legendary Ice แล้วก็ Electric เอาไปสู้คือดี โอเค มา ตะกี้ลืมบอกว่า <laughs> กลับไปกลับมาเนาะ มี H อีกตัวหนึ่งนะคะ ในส่วนของ Dark Chest ก็คือ High Super Sti High Superstition Dragon นะคะ ซึ่งเป็นมังกรที่เราอยากได้มาก ถ้าเป็นตัว H ที่แบบมีวนกลับมาแจกเรื่อยๆ แต่เรายังไม่เคยที่แบบจะเก็บมันได้เลย เพราะว่าน่ารัก <laughs> น่ารักแบบเนี้ยดูดีมีสายฟ้าด้วยอะไรอย่างนี้ ก็ตัวจิ๋วๆ แต่ว่าเป็นแบบมังกรไฮเลยนะ แบบเป็นมังกรตัว H คิดดูแบบ เออแบบดีอะ <laughs> คืออยากได้มันน่ารักอะไรอย่างเงี้ย Element นะคะ อยู่ใน Dark War Pure แล้วก็ C สี่ธาตุนะ นอกนั้นก็ L อันนี้ใส่ได้แล้ว Betrayer Betrayer นี้ได้จาก Heroic Red นะคะ เดี๋ยวมันก็วนกลับมา เอาจริงๆ มังกรพวกนี้มันวนกลับมาแจกอยู่แล้วนะคะ บางทีก็ไม่เป็นไรที่ยังเก็บไม่ได้ก็ได้หมด เดี๋ยวก็กลับมานะคะ แค่รอคอยอะไรอย่างนี้ไปหน่อยเนาะ ดูสายพานกันค่ะ หลักๆแล้ว สายพานแรกนะคะ เราจะได้อลัวดราก้อนมาเลยโดยที่ไม่ใช่ออฟ ถ้าเราแบบเนี่ยถ้าเราแบบถึงตรงจุดนี้ เพราะทรายเล่นมาแล้วรอบนึงเหมือนโดนเปลี่ยนผ่านไป หนึ่ง สอง สาม เนี่ยโดนเปลี่ยนผ่านไปแล้ว คราวนี้ก็มาถึงจุดที่ถ้าได้อันนี้นะคะ ก็เส้นนี้ก็จะได้ตัวอาลัวดราก้อนซึ่งเป็น Rarity Very Rare นะคะ แล้วก็ Element สองธาตุ Light กับ Nature คราวนี้ก็จะมี Epic Trade Essence นะคะ ก็คือแบบเทรดสำหรับธาตุ E นะ เอ่อ ความอะไรนะ Rarity E ระหว่างในแคนนะคะ แล้วก็ไรเลไรเลเออไรเลจริงๆ มันคือตัวที่โดนฟ้าผ่านะ เราไม่ได้พูดถึงตัวนี้ไรเลดราก้อนนะคะ เป็น Rarity E Element ก็คือ อ่า Light Wind Flame แล้วก็ War ที่แจกในส่วนของ Puzzle เท่านั้นเนาะ โอเค อันนี้ก็ อันนี้เป็นตัวจริงนะ ตัวส่วนอื่นๆ อย่างเช่น Golden Light อะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเป็น off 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 เห็นป่ะมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็สลับไปเป็นกล่องนะคะ กล่องแบบสีดำ กล่อง Dark Chest แล้วก็อาจจะมีโทเค็นด้วย ซึ่งโทเค็นในนี้ก็ไม่มี Rainbow Habitat เนาะ ไม่มี Rainbow Token ใช่แล้วก็สุ่มกันไป เยอะแค่ไหนกันนะ ลืมดู อย่างละร้อยนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็มีพวก Trade Essence อะไรเงี้ย สายพานข้างบนก็จบแค่นี้ค่ะ ป่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวถ้าทราย อ่า เขาเรียกว่าอะไรเล่นสายพานนี้ ถ้าเกิดแบบตอนนี้ทรายถึงสายพานวิลลอร์ด ก็คือทรายจะได้ออฟ ถ้าสมมุติว่าทราย เอ่อ puzzle เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ puzzle ผ่าน แล้วก็จะมีสลับ Dark Chest นะคะ Epic Orb Epic Orb ในที่นี้ก็จะมี list ตัวพวกนี้นะคะ เข้าไปกดดูได้นะ ก็จะโชว์ แต่ Epic ในที่นี้ก็จะมีพวก Pure Flame Pure Electric อะไรอย่างนี้ด้วยนะ ก็ก็บางทีก็ไม่ได้แบบดีขนาดนั้นนะคะ แล้วแต่ว่าจะสุ่มโดนอะไร มันก็ต้องมีเกลือ เพราะว่าเดี๋ยวเกมเขาจะแบบขาดทุนเนาะ อันนี้พูดไปแล้วนะคะสำหรับ Blue Pie Dragon ได้ชิ้นส่วน orb นะ ไม่ใช่ตัวจริง เก็บ orb ไปเรื่อยๆนะคะ ส่วน Mystical Dragon Egg Chest ก็คือจะมีในส่วนของมังกรที่เป็นแบบหน้าอกตรงสัญลักษณ์แบบแวมไพร์ก็คือมันสามารถดูดเลือดฝั่งตรงข้ามใช่ไหมอันนี้คือเพื่อนเล่าให้ฟังแล้วก็แบบฮะมังกรนี้เหรอเรายังไม่เคยเจอไงเราก็เลยไม่รู้ว่าการสู้ของน้องที่เป็นฝั่ง Mystical นะคะหรือว่ามังกรที่เขาเรียกกันว่าแวมไพร์แวมไพร์เนี่ยเป็นยังไงแต่เห็นบอกว่าไปดูดเลือดแล้วก็เพิ่มเลือดให้ตัวเองได้อะไรเงี้ยแบบแล้วก็จำได้ว่าเพื่อนบอกว่ามันตีเข้าไปที่ไททันโดยที่เกราะทำอะไรไม่ได้ด้วยตีแบบปึ้งเข้าไปเห็นเพื่อนส่งคลิปมาให้ดูอะไรอย่างนี้นะคะประมาณนี้โอเค Blaze Force อะไรอย่างนี้ก็คือเดี๋ยวไปไล่ดูเอานะใส่จากพูดคร่าวๆกันนะคะบางทีก็ง่วงกับอีเวนต์นะ <laughs> เหนื่อยอ่ะเราก็ต้องพักแต่ว่าอันนี้มา Review ให้ดูแหละว่ามีอะไรน่าสนใจไหมสำหรับวันนี้ก็น่าสนใจตรงที่กล่องที่ได้แหละ เราว่ารู้สึกว่าเออกล่องอ่ะจะได้อะไรระหว่าง Light กับ Dark เนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้มังกรอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยวิ่งแทนด้วยนะอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะมีพวก orb พวกเนี่ยค่ะก็คือสุ่มไปแล้วก็มีในส่วนของ Joker Orb ด้วยในเส้นนี้ก็ทุกระดับประทับใจนะคะอยากได้ Heroic Joker Orb มากเลยตอนนี้ เรียกว่ายังมีน้อยมากมันก็เลยไม่ค่อยแบบได้ตัว H ขึ้นมาเลยนะคะโอเค ในส่วนของสายพานสุดท้ายนะคะจะได้ Max Coin ที่เอาไปเล่นในส่วนของเกาะนี้นะจึ๊บเกาะสองสีอันนี้ Dusk and Dawn นะคะก็คือเอาไปเดินแต่ละ node นะคะอันนี้ก็เล่นไปแล้วเนาะลองไปดูวิธีเล่นได้นะคะอ่ะเอากดไม่ได้ออกกดข้างบน ก็จะมีสุ่มค่ะระหว่างที่ได้ Max Coin มามันก็จะเพิ่มนะอันนี้พันหนึ่งสองพันอะไรอย่างนี้ก็สลับกันไปในส่วนของ Roulette Chain นะคะอันนี้ได้ gem ถึงห้าสิบเลยนะรอบแรกไหนดูรอบที่สองสิก็ห้าสิบอุ้ยอันนี้น่าสนใจ <laughs> ถ้าสมมุติว่าได้อันนี้นะคือได้เพชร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 เก็บเพชรได้เยอะมากโอเคเลยแล้วก็ได้ Primal Token แล้วก็ Legendary Trade ด้วยแล้วก็ Food อีก สี่แสนโอ้โหข้างล่างคือคือแบบเอาไว้ใช้ระยะยาวได้เลยนะคะแบบว่าอาจจะไม่เน้นมังกรแต่ก็มีเน้นบ้างก็คือเป็น Light Chest อย่างที่บอกนะสลับกันไปเรื่อยๆค่ะประมาณนี้บวกกับพอไปสุดๆแล้วเริ่มแบบกลางๆแล้วก็จะมี Random Reward ที่เป็นส่วนของ Mystery Food Box นะคะที่เป็นรูปเหมือนลูกแอปเปิลเนี่ยอันนี้รูปมะเขือเทศยักษ์ใช่อันนี้ก็คือ Random ว่าจะได้เท่าไหร่นะคะระหว่างสุดๆคือสองล้านแล้วก็จะมี ห้าหมื่นเก้าพัน แน่นอนเวลาสุ่มก็จะเป็นคนที่ได้ ห้าหมื่นเก้าพัน อะไรอย่างเงี้ยโอเค หมดแล้ว สายพานสุดๆมีแค่นี้นะคะ ก็ใช้เวลาแบบให้เวลาแบบน้อยอะ่ะ แต่ก็ อืม ประมาณ สี่ วัน ยี่สิบสอง ชั่วโมงไม่น้อยมากนะคะ ก็ยังเล่นควบคู่กันไปได้ แล้วก็เดี๋ยวจะมี runner อีกอันหนึ่งเนาะ ตอนนี้มี สองเกาะแล้วค่ะ พออันนี้จบนะ ก็น่าจะมี runner มาแทนเลยในเกาะนี้นะคะ ก็รีบเล่นนะ เพราะว่ามันก็จะ เออ มันก็จะมีแบบของตามเวลาแหละ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ จากกันด้วยแบบ โอ้ ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวขออีกที Puzzle อ่ะ เขา เขาไม่มีชื่อเหรอ ไม่มีชื่อแฮะ ชื่ออะไรอ่ะ เขาเรียกกันว่า Dusk and Dawn อย่างเดียวเลยอ่ะ Dusk and Dawn ใช่ ก็คือ อืม อันนี้เป็นเหรียญที่ชื่อ Puzzle ใช่ปะ อ่า Puzzle นะคะ เหรียญอันนี้ Puzzle Move ค่ะ ก็คือเขาจะเรียกว่า Puzzle แต่ว่าเขาจะไม่มีชื่อ ชื่อหัวหรอ ว่าเกมอันนี้ชื่ออะไร โอเค ก็เป็นอีกอีเวนต์ย่อยๆแล้วกันเนาะ เขาไม่ให้ชื่อ เราก็เลยเรียกไม่ออกเลยนะคะ ส่วนอันนี้ Runner ก็น่าจะมีชื่อให้แหละ แต่ว่าเกาะเนี้ยไม่มีชื่อ ประมาณว่าก็คือเรียกรวม ขอเรียกเป็น Puzzle แล้วกันนะคะ ก็คือวันนี้ไปแล้วค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมมากๆค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ